สรวเป็นนามย่อศรีบุญเรือง วิทยาคารนามกระเดื่องกว่าใครๆการกีฬาการศึกษาเราก้าวไกล เกียรติยิ่งใหญ่คงอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมขอโอกาสรบกวนเวลาท่านสักเล็กน้อย ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร เพื่อสร้างความตระหนัก ให้กับนักเรียนและความมั่นใจให้กับท่านผู้ปกครอง ในการที่จะให้นักเรียนมาเรียนในภาคเรียนที่ 2 ประการแรกขอเรียนให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจว่า โรงเรียนของเราได้ผ่านการประเมินไทย Stop COVID Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนักเรียนส่วนใหญ่บุคลากรส่วนใหญ่ก็ได้รับวัคซีนทั้งเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 เป็นส่วนใหญ่นะครับ คราวนี้สิ่งที่ทางโรงเรียนอยากจะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ในการเตรียมการเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในโรงเรียนหลังจากที่โรงเรียน เปิดเรียนแบบออนไซต์ ก็อยากจะขอความร่วมมือท่านดังนี้ครับประการแรก ที่ทางโรงเรียนอยากจะขอเลยก็คืออยากจะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนักเรียนซึ่งยังมีบางส่วนรับวัคซีนซึ่งยังไม่ได้รับเลยแม้แต่เข็มเดียวเนี่ยตอนนี้ยังมีอยู่จำนวนหนึ่งก็อยากจะขอความกรุณาให้ท่านผู้ปกครองได้เข้าใจว่าโควิด -19 เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้น้อยลงถ้าหากว่านักเรียนได้รับวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นการป้องกันดีที่สุดก็คือการที่จะให้ทุกคนได้สร้างภูมิคุ้มกันโดยผ่านการฉีดวัคซีนมาซึ่งของนักเรียนก็เป็นวัคซีนที่เรียกว่ามีคุณภาพนะครับประมาณ 83% ของโรงเรียนเราเนี่ยที่รับไปแล้วนะครับก็ไม่ได้แสดงอาการในผลลบแต่ประการใดอันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ เรื่องที่2ครับที่โรงเรียนจะเปิดภาคเรียนแล้วมีสิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนอยากจะขอความร่วมมือ ท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องของของใช้ส่วนตัวนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้อนที่ใช้รับประทานอาหารแก้วน้ำดื่มซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่ว่าต่อไปนี้นักเรียนควรจะต้องพกและก็เตรียมมาจากบ้านนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน้ากากอนามัยหรือแมสเนี่ยนะครับซึ่งต้องมีติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งอาจจะต้องมีสำรอง1ชิ้นหรือ2ชิ้นก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของนักเรียนทุกคนนะครับอันนี้อยากจะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับได้ช่วยกำชับแล้วก็จัดหาให้กับ ลูกๆนักเรียน และอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะต้องให้นักเรียนได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน นะครับแอปนี้ชื่อว่าไทยเซฟไทยนะครับก็จะเป็นการประเมินความเสี่ยงของแต่ละวันว่านักเรียนมีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำ ถ้าผลการประเมินของนักเรียนออกมาว่าเสี่ยงสูงก็ให้แจ้งคุณครูที่ปรึกษารับทราบเพื่อที่จะให้นักเรียนกักตัวหรือพักตนเองโดยไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับโดยทางโรงเรียนจะอนุญาตให้หยุดเรียนได้โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันขาดเรียนนะครับอันนี้ก็เรียนแจ้งท่านผู้ปกครองให้รับทราบอีกกรณีหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยหรือบุคลากรของเราที่ยังไม่รับวัคซีนเลยเนี่ย เราขอความร่วมมือท่านได้มาตรวจคัดกรองนะครับด้วยเครื่องมือ ATK ที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ให้ ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับเวลา 13 นาฬิกาณโดมของโรงเรียนนะครับให้ตรวจเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนในชั้นเรียนทุกคนทั้งคนที่ได้รับวัคซีนและคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับว่าทุกคนที่มาโรงเรียนนั้นมีความปลอดภัยจากโรคอันตรายนี้เหมือนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะสร้างความเข้าใจแล้วก็ฝากขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองได้ช่วยกันดูแลบุตรหลานลูกหลานนักเรียนของเราซึ่งอยู่ในภาวะที่คิดว่ายากลำบากต่อการเผชิญโรคร้ายนี้เหมือนเหมือนกันนะครับนักเรียนส่วนใหญ่อยากมาเรียนโรงเรียนก็อยากจะเปิดสอนแบบออนไซต์นะครับแต่ว่าสถานการณ์บางเรื่องก็ไม่เอื้อนะครับเราก็เลยต้องคิดถึงเรื่องของสุขภาพอนามัยนักเรียนเอาความปลอดภัยของนักเรียนเป็นที่ตั้งก่อนนะครับรักษาชีวิตของทุกคนให้ปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้คือนโยบายของโรงเรียนเรียนมาอย่างท่านผู้ปกครองทุกท่านเพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกันในการเตรียมการเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดที่จะอาจเกิดขึ้นได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและขอความร่วมมือท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับหวังว่าทางโรงเรียนคงได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองทุกท่าน เป็นอย่างดีเหมือนเช่นเคยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ